มีวันที่จะร่วงโรยและเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีสิ่งใดเป็นอมตะ มีเพียงคุณงามความดีเท่านั้นที่ยังคงอยู่ภายหลังจากการละสังขาร จากความรู้สึกที่ชื่นชอบในการศึกษาธรรมะในฐานะของสามเณรเมื่ออายุของท่านครบเกณฑ์ที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ จึงไม่มีปัญหาที่หลวงปู่นาคท่านจึงสละทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่เส้นทางสายสงบด้วยการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ณพัทธสีมาวัดหนองคล้าเหนือโดยในครั้งนั้นมีพระอธิการบัตรแห่งวัดสตือเป็นพระอุปัชฌาย์และมีท่านอธิการอยู่เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการลือเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และจากนั้นมาหลวงปู่นาคท่านจึงมีฉายาทางธรรมว่าฐานะนาโคตั้งแต่วันที่ 26 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2476 เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาณวัดหนองคล้าเหนือตำบลห้วยป่าหวายอำเภอหนองโดนซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เมื่อครั้งที่หลวงปู่นาคท่านเป็นพระบวชใหม่นั้น ท่านมุ่งเน้นด้านการปฏิบัติด้วยความต้องการให้ถึงแก่นแท้ของธรรมะจนกระทั่งพรรษาที่ 6 ท่านถึงมีโอกาสได้เรียนพระปริยัติธรรมและพระวินัยอย่างจริงจัง เพราะการเรียนการสอนในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นตำราเรียนหรือครูบาอาจารย์ที่จะมาสอนก็หายากการเดินทางไปมาหาสู่กันนั้นส่วนใหญ่ต้องใช้การเดินเท้าและใช้เรือไม่มีรถยนต์จะมีบ้างก็เป็นแค่ทางเกวียน หลวงปู่นาคท่านจึงได้รับการศึกษาจากพระอุปัชฌาย์ของท่านและก็อาศัยพระภิกษุสงฆ์รุ่นเก่าๆถ่ายทอดวิชาความรู้ให้จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2485 หลวงปู่นาคท่านจึงได้เริ่มที่จะออกธุดงค์ในการธุดงค์ของท่านนั้นหลวงปู่นาคท่านเคร่งครัดในการปฏิบัติธุดงค์ทุกขั้นตอนแบบโบราณ ท่านออกธุดงค์เพียงรูปเดียวพร้อมด้วยอัฐบริขารที่จำเป็นเท่านั้น และการเดินทางตลอดเส้นทางของท่านจะต้องเดินเท้าไปตลอด ท่านเดินทางไปสู่จังหวัดหนองคายที่อำเภอท่าบ่อ อยู่1 พรรษาแล้วท่านก็เดินทางต่อไปจำพรรษาอยู่ที่เวียงจันทร์ การไปเวียงจันทร์ของท่านนั้นก็เพราะว่าท่านต้องไปทำหน้าที่สอนธรรมะพร้อมทั้งสอนหนังสือ ท่านจำพรรษาอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่จะเดินทางต่อไป